อย่าลืมดูแลกัน นะครับโกโก้ที่มีอยู่ครับวันที่สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผม ได้แจ้งประกาศไปแล้วนะครับว่าผมจะทำอะไรนะครับไม่เกินวันที่สิบห้านะครับอย่างอย่างเร็ววันที่สิบห้าอย่างช้าไม่เกินสิ้นปีนะครับผมรับซื้อผลสดโกโก้ กิโลกรัมละ ยี่สิบบาทยี่สิบบาททุกไซส์ทุกขนาดนะครับทั่วประเทศนะครับวันนี้ได้โคกันหมดเรียบร้อยแล้วกับศูนย์หมักศูนย์ตากต่างๆที่เตรียมรองรับนะครับ อ่ะ ก็ถ่ายรูปดูบรรยากาศนะครับกับต้นโกโก้อายุแปดปีนะ ผมต้องการคือ ให้รางวัลและโบนัสกับคนที่ ปลูกดูแลต้นโกโก้เหลือต้นโกโก้อยู่ในตอนนี้นะครับ นี่คือให้โบนัส ของขวัญปีใหม่นะ ของขวัญปีใหม่เลยครับแล้วก็จะเป็นราคานี้แบบยั่งยืนนะครับหลายคนงงว่าผมซื้อขนาดนี้ยี่สิบบาทไฟไม่ฟางหรือมาปลุกระดมอะไรหรือเปล่า อันนี้เราแถลงการมาหมดเรียบร้อยแล้วนะครับคงไม่ต้องกล่าวถึงยี่สิบบาทไม่ใช่แค่เฉพาะค่าผลสดนะที่ผมต้องจ่ายไป ผมต้องจ่ายเข้าไปในระบบอีกประมาณยี่สิบบาทถึงสามสิบบาทเพิ่มเป็นทั้งหมดห้าสิบบาทต่อกิโลผลสดเลยนะครับ หลายคนถามมาว่าแล้วผมจะต้องทำเมล็ดแห้งขายราคากิโลกรัมเท่าไหร่ ผมไม่ได้ยืนที่ราคาเมล็ดแห้งนะครับเพราะเมล็ดแห้งตอนนี้ดิวมา เยอะมาก อ่าเยอะมากจริงเยอะจนน่าตกใจครับหลังจากเปิดวาร์ปไปเนี่ยนะครับ เยอะมากครับทั้งในและต่างประเทศนะ สำคัญคือ คนที่ทำเกี่ยวข้องกับโกโก้ทุกคนต้องอยู่ได้ ครับช็อกโกแลต เมเกอร์ช็อกโกแลตณตอนนี้ก็เข้าร่วมหลายที่หลายแห่งนะครับ หลักการง่ายๆครับวันนี้ไม่ต้องเป็นต้นทุนในการรับซื้อแข่งกับผมครับ ราคายี่สิบบาทผมจ่ายเองท่านแค่หมัก นะครับทำเมล็ดแห้ง แล้วก็สามารถที่จะนำเมล็ดแห้งนั้นกลับไปใช้ได้ด้วยเห็นไหม โอ้โหหลักการนี้มีแบบไหนครับมีที่ไหนอีกครับ เป็นต้นทุนให้ด้วย หมักให้นะครับแล้วก็เสียค่าหมักผมจ่ายค่าหมักให้อีกนะ นะครับแล้วก็ยัง สามารถเอาเมล็ดแห้งกลับไปใช้ได้ด้วยโอ้มีแบบนี้ด้วยเหรอหลายคนถามมางงๆนะครับ มีครับผมจัดการประมาณนั้นเนาะผมต้องการคืออยากรู้ว่า ต้นโกโก้เนี่ยนะครับซึ่งเป็นวัตถุดิบเนี่ยนะครับที่จะผลิตลูกโกโก้แบบเนี้ย มันอยู่ที่ไหนบ้าง เพราะนอกจากผมจะซื้อผลผลิตแล้วผมยังต้องเอาเงิน ไปบำรุงดูแลเพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดีขึ้นมากขึ้น ดีขึ้นมากขึ้น สำหรับคนที่ตัดไปแล้วผมบอกตรงๆผมว่าเสียใจมากๆนะครับกับคนที่ตัดสินใจตัดไปแล้วเพราะผมประกาศไปตลอดครับว่าดูแลไว้ก่อนดูแลไว้ก่อนในระหว่างที่รองบ นะครับคนที่เห็นคุณค่าต้นโกโก้ตัวนี้ก็ติดต่อมานะครับติดต่อมานะครับ โรงงานแย่งกันครับแย่งกันลงนะครับณตอนนี้นะครับผมไม่รู้ว่าจะดิวประมาณไหนยังไงเดี๋ยวต้องคุยรายละเอียดหลายๆอย่างอยู่นะครับแต่ว่าพูดง่ายๆว่าตอนนี้มีดิวมาแน่ๆนะครับต้องการเยอะด้วยนะต้องการเยอะแล้วต้องการอย่างมั่นคงด้วยนะครับแบบมั่นคงด้วยนะครับ อือหือ ลงแน่ๆนะครับผมเชื่อว่ามีคนจะให้ราคาโกโก้ผลสดมากกว่า ราคาที่ผมประกาศคือยี่สิบ ยี่สิบบาทแน่ๆผมเตรียมไว้แล้วนะครับว่าผมจะขยับขึ้นอีกครับ จะขยับขึ้นอีกครับ แน่ๆนะครับผมขยับแน่ๆครับ เพราะผมจะมีโรงหมักโรงตากไปอีกนะครับ โรงหมักโรงตากกระจายไปอีกนะครับ สามสิบถึงห้าสิบแห่งทั่วประเทศ สามสิบถึงห้าสิบแห่งทั่วประเทศเพราะถ้าไม่สร้างโรงหมักโรงตากอย่างที่ผมบอกครับว่า product บางอย่างมันไม่สามารถเกิดขึ้นได้ถ้าจะให้ พี่น้องเราหมักเอง นะครับเราจะไม่ได้มูลค่าตรงนั้นแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มีโรงหมักโรงตากครบวงจรตัวนี้มันจะเกิดมูลค่าอีก สามสี่ product นะครับ เห็นไหม อันนี้ไม่ได้คิดไว้แคบๆนะครับคนที่ติดตามงานผมเขาเลยติดต่อประสานงานมาประมาณนี้นะแล้วมียังมีองค์กรเออ เห็นไหมพูดองค์กรนะครับ หรือหน่วยงานต่างๆที่เข้ามาได้ผลักดันนะครับแล้วก็ให้งบสนับสนุนร่วมกันพัฒนาวิจัยนะครับพี่น้องครับที่ได้ยินข่าวทางเกาหลีเกิดปัญหานะครับได้ยินข่าวอิสราเอลอิสราเอลเกิดปัญหากลับมาบ้านเราเถอะครับ กลับมาบ้านเราเถอะ เรามาช่วยกันครับมาช่วยกันพัฒนาติดต่อหาผม นะครับแล้วผมจะหางานผมจะไม่ใช่หางานผมจะเอางานลงไปให้ นะ ผมจะเอางานลงไปให้จริงๆครับสำหรับพี่น้องที่เดินทางไปอยู่ต่างประเทศ ไม่ต้องห่างอกมาอกพ่อแม่ครอบครัวเนาะ นะครับเอ็นดูครับ เกิดข่าวมาเนี่ยนะครับโอ้โหคนอยู่บ้านในลุ้นใจหายครับแม้จะแลกมาด้วยเงินมหาศาลบางอย่างที่เรียกในประเทศไทยไม่ได้แต่ตอนนี้เริ่มทยอยกลับมาอย่ารอเมื่อมันทุกอย่างมันพร้อมทั้งหมดนะครับมาร่วมพัฒนาระหว่างโครงสร้างโครงงานด้วยกันนะครับประมาณนั้นนะ ผมติดต่อไปแล้วนะครับทั่วประเทศในตอนนี้หลังบ้านผมติดต่อไปหมดแล้วนะนะครับใครที่ยังไม่ได้ประสานงานนะครับใครที่มีผลสดโกโก้อยู่ตอนนี้นะครับผมอยากรู้คนที่พูดนะครับว่าจะเอาโกโก้มาส่งผม เอามานะครับอย่ากลืนน้ำลายตัวเองเอามาจริงๆนะครับกิโลละยี่สิบไอ้กิโลละยี่สิบบาทครับผมพร้อมจ่ายครับพร้อมจ่ายเลยไม่มีรถผมเอารถไปขน นะครับ จ่ายเงินสดด้วยนะเตรียมไว้เลยครับเตรียมไว้เลยครับเปลือก เปลือกแล้วก็เปลือกแห้งหรือเปลือกยุ่ยเดี๋ยวก็ซื้อกลับเข้าไปทั้งหมดด้วยนะครับทั้งหมดแล้วหมดครับ โอ้ใครที่เดียวคุยงานผมก็ไปบอกต่อได้ครับในเรื่องบางเรื่องนะครับบอกต่อได้เลยนะครับเพราะตัวนี้ผม ทำแบบเปิดเผยไม่ได้แบบทำแบบอุบอิบนะครับ คุยมานานพูดมานานแล้วนะครับประมาณนั้นนะ ก็ ให้เห็นประมาณการนี้นะครับอืม เห็นไหม โกโก้กินสดที่ผมเคยพูดนะครับ โภชนาการตัวนี้เดี๋ยวเกิดขึ้นแน่นอนครับ สายพันธุ์ไอเซเก้าห้า มันไม่ใช่มูลค่าเพียงแค่เอาเมล็ดแห้งไปใช้ประโยชน์นะครับ โกโก้ยังใช้ประโยชน์ได้อีกเยอะแยะมากมาย นะครับเห็นไหม ถ้ามันเกิดอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับสายพันธุ์นี้โอ้โหนะครับแล้วพัฒนาสายพันธุ์อื่นอีกได้ไหมครับได้เห็นไหมฮะ โภชนาการนะครับงานวิจัยมาเลยครับเดี๋ยวผมสนับสนุนทุน นะ ไม่ใช่ผมนะครับเป็นผู้จ่ายทั้งหมดนะครับงบประมาณนี้มีแหล่งที่ไปที่มาทั้งหมดนะ นะครับงานวิจัยนะครับเลยเรียกเลยเลยนะครับ center หลักนะครับที่ขอนแก่นนะครับที่ผมจะเลือกลงนะครับ ใน center บริหารร่วมนะครับโปรเจกต์ร่วมอยู่ที่ใกล้ๆฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ก็ตอนนี้เนื้อที่ก็ห้าสิบไร่ของที่ขอนแก่นก็ประมาณเริ่มต้นที่แปด หกไร่แล้วก็ขยายเพิ่มอีกยี่สิบไร่นะครับขอนแก่นเจอกันครับ มหาวิทยาลัยขอนแก่นผมต้องเข้าไป contact แน่ๆครับเพราะหนึ่งผมก็เป็นศิษย์เก่าที่นั่นด้วยนะ นะครับ ก็มีอะไรถ้า support ได้ก็จะช่วยทุกๆมหาวิทยาลัยครับทั่วประเทศครับสามารถที่จะพัฒนาเรื่องนี้ด้วยกันได้ครับเพราะเราจะผลักดันเรื่องของมูลค่าของโกโก้ประเทศไทยเรานะครับ หลายอย่างที่เราคิดค้นขึ้นมานะครับที่ยังไม่เคยเกิดขึ้นในโลก และเกิดมูลค่าสำหรับโกโก้ที่เห็นอยู่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับลองตะโกนดังๆตอนนี้นะครับว่า รับซื้อแน่ๆงบลงมาแล้วนะครับการจัดการลงมาแล้วนะครับเหลือแต่เพียงว่าอยู่ในบัญชีแล้วจ่ายออกไป เริ่มสตาร์ทที่ผมประกาศรับซื้อทุกวันที่สิบห้านะครับรถวิ่งทุกทุกวันที่สิบห้าแล้วก็วันที่หนึ่งอันนี้จะเริ่มสตาร์ทแล้วนะครับศูนย์หมักศูนย์ตากตัวนี้ครบวงจร ไม่มีอุปกรณ์ผมช่วยอุปกรณ์อีกได้ซ้ำไปนะครับอุปกรณ์การหมักนะครับแล้วก็ โรงหมักโรงตากที่ยี่สิบแห่งที่เริ่มต้นสตาร์ทแล้วก็แผนระยะหนึ่งระยะสองระยะสามจนครอบคลุมครับ ครอบคลุมนะลงทุนรวมทั้งหมดนะครับ งบประมาณที่เริ่มต้นอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านครับและยังต่อเนื่องอีกมากมายอยู่พอสมควรอยู่นะครับ สำหรับโปรเจกต์โกโก้ครบวงจรนะครับ อ่า ได้ความมั่นใจตรงนี้แล้วนะครับเนี่ย ประกาศไปครับแชร์ออกไปนะครับ ขอแชร์หน่อยครับรบกวนแชร์หน่อยครับได้ยินแล้วแชร์เลยครับ แชร์หน่อยนะครับ แชร์ออกไปนะครับ อยากให้พี่น้องเราได้รับรู้ข้อมูลนะครับอย่างหวงแหนข้อมูลนะครับแชร์ออกไปเลยครับ กดไลค์เลยครับกดติดตามเลยครับข้อมูลต่างๆเนาะนะครับอ่า สู้กันมาแล้วครับ แปดเก้า ปี เราจะให้รางวัลกับคนที่ร่วมทุกข์ร่วมสู้มาด้วยกันนะครับ นะครับใครที่รอฟังผมอยู่ก็ได้รับข่าวดีไปนะ อ่าพบกันอีกคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ